Deva's Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ ผมศักรินนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Deva's Natural นะครับ ก็ตอนนี้ Deva's Natural ก็จะเป็นที่รู้จักของบริษัท ที่เป็นด้านทำเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิก แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ high-end ระดับสูงต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสินค้านะครับตัวใหม่เข้ามาโปรโมทเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ในเอเชียเนี่ยจะมีประเทศไทยใช้เรียกว่าประเทศแรกได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับตัวเล็กๆที่ผมเห็นถืออยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ Leadtek นะครับ ชื่อรุ่นว่า Leadtek L วัน นะครับ เขาเรียกว่าเป็น mini locator นะครับ ก็คือใช้ในการติดตามตรวจสอบหาตำแหน่ง หรือว่าใช้ในการป้องกันอันตราย หรือแจ้งเตือนสิ่งต่างๆ ที่เราแบบอยากจะรู้ว่ามันอยู่ไหน มันขยับเขยื้อนหรือเปล่า หรือว่ามีคนมาขโมยมันไหม หรือว่า มันกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ จี พี เอส ทั่วไปตาม ถ้าถ้าเทียบกับถ้าเกิดสมมติว่าเราเราเอาไปเทียบกับการใช้งานกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ทั่วไปเราก็ต้องติดตั้งไว้ในรถนะครับ ติดตั้งไว้ในรถเราก็ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้หมายความว่าถ้าเกิดเรามีรถหนึ่งคันเราติด จี พี เอส ปกติไปเราก็ต้องติดไว้ที่เครื่องนั้น แต่ว่าวันหนึ่งแล้วถ้าเกิดเรามีรถ สองสาม คัน ถ้าเราอยากรู้ว่ารถแต่ละคันไปไหน มันก็ต้องติดทุกคันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ถึงขั้นซีเรียสว่าอุ้ยทุกคันจะต้องมีการตรวจสอบติดตาม track ตลอด เราก็เปลี่ยนมาใช้หรือว่ามองหาช่องทางนี้ได้ก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวติดตามรถแบบไร้สายนะครับ เกิดวันหนึ่งเราไปต่างประเทศ เราอาจจะติดเอาไปวางไว้ที่รถคันที่ติดไว้ที่จอดไว้สนามบินนะครับ หรือว่าเราไปทัศนศึกษาต้องไปจอดรถไว้ที่ไหนเราก็สามารถติดแยกไว้เป็นคัน หรือว่าบางคนเนี่ยนอกจากจะมีรถยนต์แล้วก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์นะครับ บางท่านก็อาจจะห่วงมอเตอร์ไซค์ก็ เวลาเราไปตลาดไปที่ไหน เราก็สามารถที่จะเอาเครื่องเครื่องนี้นะครับ วางไว้ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ซึ่งเมื่อมีการขยับเขยื้อนนะครับ ตัวเครื่อง L วัน เนี่ยก็จะส่ง ส่งข้อข้อความหรือข้อมูลไปที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เพื่อที่จะ เตือนเราว่าเฮ้ยตอนนี้มอเตอร์ไซค์มีการขยับ หรือว่ามีการหรือถ้าเกิดเราตั้ง sensitive มากๆนะครับ แค่ว่ามีการยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาตั้งปุ๊บ หรือมีการจูงเบาๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลไปยังที่เราแล้วทำให้เรารู้ว่าเอ้ยตอนนี้มีภัย ภัยคุกคามกำลังมายุ่งกับรถเราแล้วนะ ซึ่งมันมันจะดีกว่าระบบทั่วไปหลายอย่างนะฮะด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นไร้สายเนี่ย เราไม่ได้จำกัดพื้นที่การวางที่ ที่ต้องอยู่ตรงคอนโซลหน้าเท่านั้น หรือต้องเชื่อมต่อไฟไว้ตลอดเท่านั้นนะครับ ถ้าไว้บนรถยนต์เนี่ยเราจะไว้ที่เบาะหลังเบาะท้าย หรือว่า ถ้าจะ เอาไว้จริงๆ ก็อาจจะใต้เบาะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไว้ใต้ยางอะไหล่หรือว่าบังโคลนรถอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถวางได้ แต่ว่าตำแหน่งถ้าถ้าทึบมากก็อาจจะทำให้การรับสัญญาณเสียนิดนึง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเราต้องระบุพิกัดที่มันแน่ชัดมาก แต่เราก็แค่อยากรู้ว่าตอนนี้รถเราอยู่ประมาณซอยไหน ถนนอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้จะสามารถที่จะ ช่วยเรื่องการระบุตำแหน่งว่าอยู่ในโซนไหนได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องที่เราสามารถชาร์จแบตทีนึงใช้งานได้ประมาณ ห้า วันก็ได้ เจ็ด วันก็ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการ track ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ ย้ายมันไปอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นว่า บางทีเราอาจจะใช้มันในการป้องกันขโมยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่ เราก็อาจจะไว้ในกระเป๋าแบรนด์เนม ถ้าเกิดมีใครขยับเขยื้อนมัน หรือว่ามีการสั่นสะเทือนเครื่องนี้ก็สามารถที่จะรายงานเราได้ว่าเฮ้ยของที่เราวางไว้อยู่มันมีการ โดนแตะต้องหรือว่ามีการขยับเขยื้อนแล้วก็สามารถที่จะเตือนเราได้ นอกจากเตือนเสร็จเนี่ยก็เหมือนกันฮะ มันเป็นทั้งเครื่องกันขโมยแล้วก็ track หาตำแหน่งหรือหาพิกัดได้ด้วยดังนั้นเนี่ยของที่เราติดตัวนี้ไว้เนี่ยพอเขาเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถระบุตำแหน่งบนแผนที่ Google Map ได้นะครับ ซึ่งใน Google Map ก็จะมีแผนที่เหมือนกับที่เราใช้ตามทั่วไปนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยลิงก์กับ Google Map ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถจะซูมดู ว่าอยู่ตรงไหนหรือว่าความละเอียดถูกต้องขนาดไหน แล้วก็มี log นะครับ เก็บเก็บว่าพิกัดแต่ละเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างทำให้เราสามารถที่จะนอกจากจะใช้เตือนขโมยได้แล้วยังสามารถที่จะ ใช้ตามหาได้ด้วยว่าเฮ้ยมันหายไปไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์หลากหลาย หรือบางคนอาจจะประยุกต์ใช้อย่างเมื่อกี้บอกว่าเป็นรถยนต์นะครับ ใช้กับสิ่งของเราอาจจะใช้กับคนได้นะครับ อย่างเช่นว่าเรามีคนแก่อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นผู้สูงอายุนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่ามีผู้สูงอายุ เดินแล้วก็หลงทางหรือว่าหายไปจากบ้านอะไรเราก็สามารถที่จะฝากเครื่องนี้ไว้กับท่านได้นะครับ ก็คือว่าพกไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเสียบไว้ในกระเป๋า หรือว่าถือติดตัวไปหรือว่าจะอยู่ในส่วนต่างๆที่สามารถพกพาง่าย หรือว่าบางทีลูกเราไปที่ เดินทางไปทัศนศึกษาที่เขาใหญ่นะครับ บางทีเราก็อาจจะเป็นห่วงว่า จะมีหลงป่าหรืออะไรไหมหรือว่าพ่อแม่อยากรู้ว่าไปถึงไหนแล้วสระบุรีหรือยังอะไรอยู่ไหนหรือเปล่า เราก็สามารถที่จะเอาเครื่องเครื่องนี้ติดตามตัวลูกเอาไว้ได้ เพื่อความอุ่นใจระดับหนึ่งว่า เขาอยู่ไหน โดยที่ไม่ต้องโทรถามกันบ่อยๆเราสามารถที่จะ เช็คผ่านมือถือได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์นะครับ ก็คือแค่เปิดสมาร์ทโฟนแล้วก็กดดูว่าตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนของ ของประเทศหรือของแผนที่ก็สามารถได้เช็คได้ง่ายนะครับ หรืออาจจะเป็นกลุ่มของคนเดินทาง อย่างเช่นว่าบางคน อาจจะมีแฟนชอบเดินทาง มีการเดินทางบ่อยๆจะเป็นขับรถยนต์หรือขับมอเตอร์ไซค์สมมุติว่าถ้าเขาขับมอเตอร์ไซค์ก็แค่ให้เขาติดเครื่องนี้ไว้ที่รถหรือว่าอาจจะพกไว้ที่ตัวนะครับ ถ้าเกิดแฟนเราเดินทางจากวันศุกร์อาจจะบอกว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เขาก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะครับ คือระหว่างที่เขาขับรถเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์อยู่เราไม่สามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปได้ หรือเขาอาจจะไม่สะดวกในการรับเพียงแต่ว่าบางทีเราห่วงเราอยากรู้ว่า ถึงไหนแล้วปลอดภัยดีหรือเปล่าเราก็อาจจะแค่กดดูว่าพิกัดของเขาอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะเช็คได้ว่าอ๋อรถมีการเคลื่อนที่ตลอดนะครับ หรือว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินสุดวิสัยจริงๆ อาจจะมีการสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียขึ้นมาเนี่ย รถตรงนั้นเนี่ย จอดอยู่ที่จุดไหนของระหว่างเส้นทางอาจจะอยู่บนภูเขาหรือจุดไหนคือขอให้มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือเราก็จะสามารถบอกให้คนอื่นเนี่ยช่วยไปเช็คให้หน่อยได้ว่าเอ๊ะทำไม รถแฟนเราจอดอยู่บน กิโลเมตรที่สามสิบห้า ของแม่สายเนี่ยนานแล้วถนนแม่สายเนี่ยนานแล้วเราก็จะให้อาจจะโทรไปแจ้งหน่วยกู้ภัยหรือใครให้ให้ไปสามารถเช็คให้ได้ว่า ทำไมรถจอดอยู่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือมีปัญหาอะไรขึ้นดังนั้นเนี่ยเราเองเราก็เป็นสามารถเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถช่วยตรวจสอบของ ตรวจสอบคนที่เรารักได้นะครับว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่ใช่แค่ว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้แค่หนึ่งคนนะครับตัว Listech L วัน เนี่ยสามารถที่จะแบ่งให้หลายๆคนใช้แล้วก็ใช้งานได้หลายๆเครื่องก็คือสมมติผมมีสมาร์ทโฟนอยู่เครื่องนึงนะฮะเครื่องนี้ แล้วผมมีตัวนี้อยู่สองเครื่องสามเครื่องหรือสี่เครื่องผมก็สามารถที่จะ add หลายๆเครื่องเข้ามาในมือถือผมได้ในในแอปพลิเคชันได้นะครับเราก็จะสามารถที่จะเอาเครื่องแรกเราห่วงบ้านแล้วก็เอาเครื่องแรกติดไว้ที่รั้วบ้านนะฮะใครมาเปิดประตูหรือขยับเราก็จะเช็คได้หรืออย่างที่สองก็คือว่า รถผมจอดอยู่ที่สนามบินแล้วผมต้องเดินทางไปเชียงใหม่แล้วว่าเย็นๆผมถึงจะกลับมาผมก็เอาเครื่องที่สองวางไว้ที่สนามบินนะครับเครื่องที่สามเนี่ยคือ ลูกชายอาจจะไปที่ต่างจังหวัดนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเขาอยู่ไหนก็อาจฝากเครื่องนี้ไว้ให้เขาดังนั้นหรือเครื่องที่สี่ก็พกติดตัวไว้ก่อนเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาตรวจเช็คเราได้นะครับเราก็ดูนะฮะว่าเครื่องนี้สามารถรับรองรับตัวติดตามตัว L วัน สูงสุดได้เนี่ย สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องใช้ได้รองรับได้ถึงสี่ตัว และไม่เพียงเท่านี้นะครับเราไอตัว ตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยเองก็สามารถที่จะแบ่งให้กับคนอื่นๆเนี่ย ใช้งานได้ด้วย อย่างเช่นว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องของผมที่ติดไว้กับกับสมมติว่ามีลูกชายแล้วกันสมมติว่ามีสมมติว่าติดติดไว้บ้านหนึ่งอาจจะมีติดไว้กับลูกชายเราคนเป็นพ่อเนี่ยอาจจะอยากเช็คว่าลูกอยู่ไหนแต่ว่าบางทีคนที่เป็นแม่เนี่ยอาจจะอยากเช็คด้วยดังนั้นเนี่ยฝ่ายแม่เองก็สามารถที่จะ add ตัวเนี้ย add เครื่องเดียวกันนะฮะ add L วัน เครื่องเดียวกันเนี่ยไปที่สมาร์ทโฟนเขาได้เขาได้ด้วยดังนั้นเนี่ยนอกจากจะดูได้หลายเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องเดียวก็ยังดูได้หลายคนซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็จะเป็นความสร้างสร้างความอุ่นใจให้กับเราได้ได้ดีอีก ระดับหนึ่งนะฮะ สามารถที่จะเช็คอะไรที่เราอยากรู้ได้โดยที่ไม่ต้องไปโทรถามกันบ่อยๆนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเขาเองเขาก็ไม่ต้องมาตอบคำถามเราบ่อยๆเหมือนกันดังนั้นเราสามารถที่จะ ใช้ประยุกต์ใช้กับสิ่งนี้กับของที่เรารักหรืออุปกรณ์ต่างๆได้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะมันไร้สายแล้วมันก็สามารถอยู่ได้ประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา track บ่อยๆหรือว่าเช็คบ่อยๆเนี่ยบางทีแบตเตอรี่อาจจะลดลงมาหน่อยอาจจะเหลือแค่สักสามวันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการใช้งานนะครับ หลังจากเราได้ทราบรายละเอียดนะครับ เราก็จะมาดูว่าในกล่องของ Listech แอล วัน มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยแม้จะระบุว่าเป็นใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่ว่าที่เราวางจำหน่ายในครั้งแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กับ ของ Android ก่อนนะครับ ซึ่ง ทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดใน Google Play ได้โดย search หรือว่าพิมพ์คำว่า Listech แอล วัน นะครับ แล้วก็ลองโหลดแอปมาดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าในแอปนั้นมีลักษณะยังไงบ้างนะครับพอเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัวนี่นะครับ แอล วัน อยู่ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ ก็เราก็แกะออกมาได้เลยนะฮะ ก็แกะออกมา อุปกรณ์ประกอบในกล่องก็จะมีทั่วไปนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ ในนี้ก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ให้เราเข้าไปด้วย ในตัวนี้จะมีการใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วหมายเลขซิมการ์ดเนี่ยเราก็จะมีการใส่ ระบุหมายเลขพร้อมกับใบเสร็จสั่งซื้อให้ท่านไปด้วยแล้วนะครับ เราข้างในภายในตัวกล่องก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกประมาณ สาม สี่ ห้า อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็คือเป็นสายชาร์จ ปกติเสียบชาร์จได้กับไฟบ้านทั่วไป แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี มาเสียบ แล้วอีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าที่ แอล วัน นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว แอล วัน เนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อในการชาร์จเนี่ยเป็นพอร์ตเดียวกับโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ อย่างอย่างที่ใช้กับ Android ทั่วไปก็คือว่าเราสามารถใช้ที่ชาร์จของ Samsung หรือว่า บี บี หรือว่า โนเกียสามารถที่จะเสียบเข้ามาชาร์จด้วยกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราต้องการก็สามารถที่จะเสียบเพิ่มได้ ซึ่งตัวนี้เองก็สามารถที่จะนอกจากชาร์จ แอล วัน ได้ก็ชาร์จมือถือได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นตัวกล่องนะฮะ ตัวบล็อกนะฮะ ก็คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดบางท่านเนี่ยต้องการที่จะติดตั้งให้มันแน่นหนาหน่อยก็สามารถที่จะเอาไปยึดไว้กับคอนโซลรถหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันแน่นอน แล้วเราก็สามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้นะฮะ ก็สามารถได้เสียบบล็อกเข้าไปได้ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว อุปกรณ์ที่เป็นตัวสายตัวไร้สายนะครับ ก็คือว่าเป็นซองซองหนังนะฮะ บางทีเราก็อาจจะไม่ใช้ตาม รถยนต์เราก็อาจจะใช้ตามบางทีเราอาจจะอยากเก็บไว้กับจักรยานอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะคล้องแล้วก็แปะไว้อย่างนี้ได้ นะครับ ก็จะเราก็จะมีตัวนี้ให้เราเสียบเข้าไปนะครับ บางทีเนี่ยลูกค้าเราบางท่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับจักรยาน เพราะว่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะมีการปั่นจักรยานเดินทางไกลข้ามอำเภอข้ามจังหวัด แต่ว่าก็ไม่อยากให้คนที่บ้านเป็นห่วงมากก็ อาจจะใช้ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ล็อกไว้กับไอ้ตัวคานใต้เบาะก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ง่ายนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกน็อตยึดหรือว่าพวกกาวสองหน้าอะไร ซึ่งจะสามารถช่วยติดตั้งตัวนี้ให้มันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะสามารถพอท่านได้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ทันที ก็จากเบื้องต้นนี้นะครับ ก็จะดูว่าเครื่องนี้สามารถที่จะใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องนึง แต่ว่าสมาร์ทโฟนต้องย้ำก่อนนะครับว่า L1 รุ่นนี้สีดำเนี่ยเป็นเวอร์ชันสำหรับ Android ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่ใช้ iOS ก็รอสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะมีเวอร์ชันถัดไปเปิดตัวออกมานะครับ ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็อย่างที่ผมได้อธิบายไป นั่นก็คือเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับในจินตนาการหรือว่าในมีการคนใช้งานมาบ้าง แต่เชื่อว่าทุกท่านที่ได้ฟังแล้วก็สามารถที่จะ นึกแล้วก็จินตนาการออกว่าเอ้ยเราจะใช้เครื่องนี้กับอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีไอเดียอะไรก็แจ้งกลับมาที่เราแล้วก็บอกบอกกับเราได้ว่าเฮ้ยไอเดียที่ท่านเสนอเนี่ยถ้ามันแตกต่างแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยเราก็จะมีการให้ทีมงานไปถ่ายทำนะครับถ่ายทำแล้วก็นำเสนอเกี่ยวกับผู้ใช้ท่านอื่นๆ ว่าจะสามารถใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการสินค้าหรือว่าต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าจะเป็น partner หรือว่าต้องการซื้อไปใช้เองก็ติดต่อเข้ามาที่ Deva's Natural นะครับ ซึ่งในวิดีโอหรือว่าในตัวข้อข้อความที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอเนี่ยนะเราจะมีการให้รายละเอียดไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง Deva's Natural ก็หวังนะครับว่าสินค้าตัวนี้จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมอะไร หรือว่าต้องการทดสอบสินค้า โดยตรงก็อาจจะแจ้งเข้ามาขอทดสอบได้ หรือจะแวะเข้ามาทดสอบได้ที่บริษัท Deva's Natural ได้เลยนะครับ ที่สุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ